ไม่มีของแล้วรับออเดอร์ทิปทำไมเนี่ย
นี่คุณไม่รู้เลยเหรอว่าทำไมฉันถึงสั่งส้มไปตั้งเยอะตั้ง1,000 โลเนี่ย ส้มจะส้มโลละ35 35เลยจ้าถูกถูก สดจากสวนมาจากฝางเลยนะจ้าสดๆเลยจ้า
อันนี้มาจากไหนนะ
อ๋อมาจากฝางจ้า
อืมแล้วขายดีไหมอ่ะ
อ๋อ ขายส้มนะขายดีอยู่
เออแล้วส้มสายน้ำผึ้งนี้เก็บตอนกี่โมงอ่ะ
น่าจะเมื่อวานตอนเย็น4 โมงเย็นแล้วอะจ้ะ
อ้าวถ้าเก็บตอนเย็นทำไมไม่เรียกส้มเย็นน้ำผึ้งจะมาเรียกส้มสายน้ำผึ้งทำไมอ่ะ
ลูกค้านี่ตลกดีนะเนี่ย
กว่านี้นึงก็ล้อเล่นนะเออแล้วส้มนี้ขอชิมลูกนึงนะ
อุ้ย ชิมทั้งลูกเลยเหรอ เดี๋ยวฉันแกะให้ดีกว่าให้ชิมหนึ่งกีบเดี๋ยวเลือกลูกสวยๆเลยหวานๆฉ่ำๆ นี่จ้ะ
อันชิมอันไหนได้
ชิมได้เลยจ้ะนี่
อันนี้นะ อืม
เป็นไงบ้างจ๊ะ
หวานมากเลย เม็ด
<laughs> ไม่เยอะ
ไม่เยอะเหมือนกันนะ
<laughs> นิดนึงจ้ะ
อุ้ยหวานมากอย่างนั้นผมขอสัก200 โลนะมีของให้ผมไหม
โอ้200 โลเลยเหรอจ๊ะ ถ้าตอนนี้ฉันมีไม่ถึงหรอก
อ้าวเหรอ อย่างนั้นถ้าเป็นวันพรุ่งนี้อ่ะเอามาให้ผมได้ไหม200 โล
ได้เลยจ้ะ200 โลนะ
อืม เอออย่างนั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนจ้ะ ขอเบอร์หน่อยสิ
เฮ้ยไม่ได้แฟนขี้หึงถ้ารู้ขึ้นมาเดี๋ยวเฮียโดนเล่น
อุ้ย ฉันไม่ได้หมายถึงว่าจะคุยในเรื่องชู้สาวอะไรหรอกพอดีว่าจะขอเบอร์ไว้แบบเอาไว้ติดต่อเวลาแบบมีปัญหาอะไรไง
อ๋อได้ได้ได้อย่างนั้นเดี๋ยวเมมไว้เลยนะอ่ะ 085
085จ้ะ
567
567
7998
7998
เฮียหนึ่งนะ
ได้เลยจ้ะ
อืมโอเคมีอะไรอีกไหมอ่ะ
อ๋อ ลืมไปเลยอ่ะ รบกวน ลูกค้าจ่ายค่ามัดจำสัก1,000ให้ฉันได้ไหมจ๊ะ
อ๋อได้สิแค่1,000เดียวเองมาเดี๋ยวจ่ายให้ ขอโอนเอานะเพราะว่าพอดีไม่ได้พกเงินสดมา
อ๋อจ้ะ
แป๊บนึงนะ confirm เรียบร้อย โอนไปละ
จ้าขอบใจมากเลยนะจ๊ะ
ยังไงก็เตรียมของให้ผมด้วยล่ะวันพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะมาเอาเลย
ได้เลยจ้า
ไปแล้วนะ
200 โลเลยส้มจะส้ม น้องเอาส้มกี่โลดีจ๊ะ
แม่ค้าผมเอาส้มเขียวเหลืองโลนึง
ส้มเขียวเหลือง พันธุ์อะไรนะ
เขียวเหลืองครับ
เขียวเหลืองนี่ลูกค้าไปซื้อจากดาวอังคารหรือเปล่าจ๊ะพอดีว่าถ้าบนโลกอะเท่าที่แม่ค้าขายมาแล้วก็ปลูกมานี่ไม่มีส้มพันธุ์นี้เลยนะจ๊ะ
อ๋อเหรอ แล้วนี่แม่ค้าขายพันธุ์อะไรอ่ะ
สายน้ำผึ้งจ้ะ
อ๋อ งั้นผมเอาสายน้ำผึ้งโลนึงแล้วกัน
จ้ะโลนึงเนาะ
โลนึงครับ
ส้มพันธุ์อะไรแปลกๆส้มเขียวเหลือง
แถมไม่ไหนนะแม่ค้า
ได้เลยจ้า แถมเลยจ้าลูกหนึ่ง
เท่าไหร่ครับ
35จ้ะ มีจ่ายเงินทอน ขอบคุณนะ ไปซื้อดาวอังคารได้ไงเนี่ย <laughs> เอาส้ม กี่โลดีจ๊ะ
ฉันขอชิมดูก่อนได้ไหมคะ
อ๋อ ได้จ้ะนี่จ้ะ
หวานไหมคะส้มเนี่ย
หวานเจี๊ยบเลยจ้ะ
มีแบบไร้เมล็ดไหมคะ
ไร้เมล็ดไม่มีนะจ๊ะ
อ๋อน่าเสียดายจังเลย
แกะยากหน่อยเนาะพอดีเปลือกมันติดหน่อยอะ
หืม อร่อยมากเลยอ่ะ คือว่าฉันน่ะเปิดร้านขายน้ำส้มคั้นนะคะ เลยว่าจะมาเหมาส้มซะหน่อย
เอากี่โลดีจ๊ะ
อ๋อสัก1,000 โลค่ะถึงไหมคะ
1,000 โลเลยเหรอจ๊ะ โอ้ เยอะจังเลยอะ ถ้าในร้านตอนนี้มีไม่ถึงหรอกจ้ะแล้วนี่ลูกค้าต้องการใช้เมื่อไหร่อะจ๊ะ
อ๋อ ถ้าดูจากทรงแล้วน่าจะไม่ทันเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปหาร้านอื่นก็ได้ค่ะ
เออเดี๋ยวก่อนจ้ะเดี๋ยวฉันจะไปหาแบบ <laughs> ส่วนอื่นให้เลยนะจ๊ะสั่งที่ฉันก็ได้
อ๋อแต่ฉันใช้ด่วนนะคะ
แล้วใช้เมื่อไหร่อะจ๊ะ
พรุ่งนี้ทันไหมคะ
พรุ่งนี้เหรอ เดี๋ยวไงฉันจะพยายามหาให้แล้วกันเนาะ1,000 โลอ่ะ
ค่ะแล้วนี่ต้องมีจ่ายมัดจำไหมคะ
อ๋อ จ้ะเดี๋ยวรบกวนลูกค้าจ่ายมัดจำ5,000แล้วกันเนาะ
โอเคค่ะ
นี่จ้ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ อ๋อเดี๋ยวขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมจ๊ะเดี๋ยวเผื่อมีอะไรจะได้ติดต่อกลับให้
ได้ค่ะ062ค่ะ
จ้ะ062
000
000
000ค่ะ
000โอเคจ้ะ
ค่ะ
ยังไงก็ขอบใจมากเลยนะจ๊ะ
ค่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ฉันมาเอาที่ร้านเลยนะคะ
จ้ะ1,200 โล ยังไงดียังไงดี ฮัลโหลลุงคำวันพรุ่งมีส้มสัก1,000 โลก่อ บ่มีอี แล้วลุงมีกี่โลหั่น200เจ๊ไดน่ะ ลดลงอีกติ๊ก เหลืออยู่50สรุปเหลือเท่าใดก็50 โล เออได้50ก็50เออ เจ้าขอบคุณเจ้า ฮัลโหลป้าแสง พวกมีส้มสัก1,000 โลก่อ ฮะ มีอยู่20 โล อ่ะ20 โลกับ20 โล เออมันผมเข้าไปเอาเนอะ เจ้า รวมกันไม่ถึง100 โลแล้วเนี่ย เครียดเลย ส้มจะส้ม โล35นะจ๊ะใส่น้ำผึ้ง นี่จ้ะโลนึง นี่จ้ะเงินทอน ขอบคุณนะจ๊ะ ส้มจ้าใส่น้ำผึ้ง เปรี้ยวอมหวานนะจ๊ะอุ้ยหวานอมเปรี้ยวจ้า แต่อะไรขอบคุณจ้า
ส้ม
อยากกินส้มก็มาซื้อสิจ้าเอากี่โลดี
นี่ ส้มสายน้ำผึ้งเหรอครับ
ใช่จ้ะ
แล้วสีส้มๆนี่คือพร้อมทานแล้วใช่ไหม
พร้อมทานเลยจ้ะ
อ๋อเหรอ นี่ขายโลเท่าไหร่อะครับ
โล35ตามป้ายเลย
อ๋อ 35งั้นผมขอซื้อเขียวๆได้ไหมแบบยังไม่สุกเนี่ยจะได้ถูกๆหน่อย
เนี่ยส้มพวกเนี่ยฉันขายราคาเดียวหมดเลยจ้ะโลละ35
อ๋อ
ไม่ได้มองว่าถ้าอันไหนเขียวนี่ขายราคาถูกกว่าอย่างนี้ไม่ใช่จ้ะ
อ๋อเหรอ แล้วผมขอชิมได้ไหมหวานจริงเปล่า
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแกะให้
หวานจริงไหม
มันก็จะหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะจ้ะ
จริงอะครับ ครับถ้าไม่หวานนี่คือเลยนะ
ได้จ้ะได้
อืม
เดี๋ยวแกะให้เลยเนาะ
ครับ
นี่จ้ะ
อ๋อ
ชิมดู
ชิมดู
เอ้ย
โอ้โหแม่ค้าอะไรเนี่ยส้มอะไรมันขมขมเลยเนี่ย
โอ้ยลูกค้านั่นมันเปลือก
อ๋อ
ต้องกินด้านใน
อ๋อต้องกินด้านในไม่บอก
โอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ด้านในของเปลือกคือเนี่ยกินอันเนี้ย
อ๋อกินด้านใน
เออ
ก็ไม่บอกแม่ค้านี่ เอ้ยนี่ใช่ไหม อืมแม่ค้าอะไรเนี่ยมันทำไมกรุบๆไงส้มมันกรุบๆนะ
อันนั้นมันเม็ดมัน
อ๋อแม่มันเหรอ
เออ
อ๋อก็ไม่บอก
อันนี้กินไม่ได้เนี่ยกินเนี่ยที่มันเป็นเนื้อเป็นน้ำมาจ้ะ
อมอ๋อ อ๋อโอเคน้ำ
ลูกค้านี่ซื่อดีเนาะ
อืม โอ้โห โอ้ยอุ๊ยอุ๊ยอร่อย งั้น เออถ้างั้น เอาสองลูกแล้วกัน
เอา2 ลูก
ใช่อืม สองลูกกี่บาทครับ
เอาแค่นี้
ใช่ เท่าไหร่ครับ
ขีดกว่าๆคิด5 บาทก็พอจ้ะ
อ๋อ 5 บาทอ่ะ สองลูกนี่ขอเลยนะมันแก่ไปแล้วไม่เคยกินแล้ว
อ๋อ
เอาละ
ใส่ถุงไหมจ๊ะ
ไม่ขาย
อันนี้จ่ายเงินทอน
รักโลกไม่ขายโลกร้อนเข้าใจไหมนี่
จ้ะ ส้มจ้ะส้มโล35 35นะจ๊ะใส่น้ำผึ้งหวานๆจ้า
ส้มพันโลของฉันอยู่ไหนคะ
ฉันมีให้ลูกค้าแค่100 โลนะจ๊ะเอาไปก่อนดีไหมจ๊ะ
100 โล มันไม่พอหรอกนะคุณฉันสั่งไปตั้ง1,000 โลอ่ะ
แต่ว่าลูกค้ามีแค่หน้าร้านเองอ่ะฉันว่า100 โลก็น่าจะพอแล้วนะจ๊ะ
ฉันมีหน้าร้านก็จริงคุณ แต่ฉันก็มีโรงงานของฉันเหมือนกันนะโรงงานน้ำส้มคั้นน่ะนี่คุณไม่รู้เลยเหรอว่าทำไมฉันถึงสั่งส้มไปตั้งเยอะตั้ง1,000 โลเนี่ย
แต่ว่าฉันก็ไม่ได้บอกลูกค้านะว่าจะส่งวันไหนอ่ะ
ไม่ได้บอกได้ไงล่ะคุณกับฉันตกลงกันแล้วว่าเราจะส่งส้ม1,000 โลภายในวันนี้เงินมัดจำฉันก็จ่ายไปแล้วเนี่ยคุณ คุณจะรับผิดชอบยังไงนี่ที่โรงงานฉันอะมีออเดอร์ลูกค้าเป็นพันๆขวดเลยนะคะ
ลูกค้าก็เอานี้ไปก่อนสิ
ไม่ได้ค่ะยังไงคุณก็ต้องหาส้มมาให้ฉัน900 โลวันนี้เลยค่ะ
แม่ค้า ส้มที่ผมสั่งไว้200 โลอยู่ไหน
เออ
นี่ คุณรับออเดอร์ฉันส้ม1,000 โลยังไม่พอไปรับออเดอร์ซ้อนอีกเหรอคะ
แต่ว่าฉันรับออเดอร์จากเขาก่อนนะจ๊ะ200 โลแล้วก็ค่อยมารับจากคุณ ก็ฉันคิดว่าตัวเองอ่ะน่าจะหาของได้อะจ้ะก็เลยรับปากทุกคนไว้ เอาอย่างนี้ไหมจ๊ะฉันน่ะมีส้มอยู่100 โลเดี๋ยวลูกค้าก็ไปแบ่งกันคนละ50 โล
เอ้าได้ไงอ่ะผมสั่ง200 โลได้50 โลจะพอขายเหรอแม่ค้าทำไมทำแบบเนี้ยมีเบอร์โทรทำไมไม่โทรบอก
ฉันก็กะว่าจะโทรบอกอยู่อะจ้ะแต่ว่ามัวแต่วุ่นๆกับการโทรหา ส้มอะจ้ะก็เลยไม่ได้โทรแจ้งลูกค้าไว้ เอาอย่างนี้ไหมจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เลยจ้ะพรุ่งนี้ฉันจะหาของได้แล้วก็จะส่งลูกค้าทันทีเลย
ขนาดวันนี้คุณยังส่งให้ฉัน1,000 โลไม่ได้เลยอะแล้ววันพรุ่งนี้คุณจะส่งให้ฉันได้เหรอคะ
ใช่อย่างนั้นอ่ะคืนเงินมัดจำของผมมาเลย
ลูกค้าฉันขอโอกาสอีกสักครั้งเลยนะจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จ้ะพรุ่งนี้ฉันหาให้ได้แน่นอนเลยนะนะ
ไม่เอาแล้วค่ะฉันไม่สนอะฉันต้องการส้มวันนี้ถ้าคุณส่งให้ฉันไม่ได้ก็เอาเงินฉันคืนมาเลยนะคะ 5,000 ค่ามัดจำอะ
ไม่มีของแล้วรับออเดอร์ทิปทำไมเนี่ย รู้จักไหมเสียชีพอย่าเสียสัตย์อะ เสียสัจจะแบบเนี้ยระวังลูกค้าคนอื่นจะไม่มาสั่งออเดอร์ที่แม่ค้าอีกนะ
ฉันขอโทษลูกค้าอีกครั้งนะจ๊ะ เถอะนะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะพยายามหามาให้ได้เลย
ไม่รู้แหละ โอนเงินค่ามัดจำคืนมาเลยไม่งั้นเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องเลยนะ
ใช่ของฉันด้วย 5,000 อะอยู่ไหนล่ะคะไหนอะเปิดมาเลยกระเป๋าอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ ฮัลโหลพี่บาวว่าไง
ฮัลโหลลินตอนนี้พี่หาส้มได้แล้วนะ2,000 โลอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
เออแล้วยังไงเขาจะส่งส้มให้เราได้ตอนไหนอ่ะ
น่าจะได้ตอนบ่ายอะลิน ไล่ลุงลนอะ
อ๋อไล่ลุงนนท์เหรอ จ้าจ้ายังไงก็ขอบใจมากเลยนะพี่
โอเคพี่ไปก่อนนะ
อ่ายังไงขอให้ตรงเวลานะบ่ายโมงอ่ะ
ได้เดี๋ยวให้ลูกค้าเข้าไปส่งให้เลย
จ้ะ ลูกค้าจ๊ะ ฉันมีข่าวดีบอกจ้ะพอดีว่าแฟนฉันอ่ะเขา หาได้แล้วอะจ้ะส้ม 1,200 โลเดี๋ยวรบกวนลูกค้าใจเย็นๆรอฉันก่อนได้ไหมจ๊ะพอดีว่าเขากำลังเก็บกันอยู่อะจ้ะ
ชัวร์นะว่าบ่ายโมง
ชัวร์แน่นอน100%เลยจ้ะ
เอออย่างนั้นเดี๋ยวเฮียจะเข้ามาเอาตอนบ่ายโมงแล้วกันเดี๋ยวจะไปเปิดร้านก่อน
จ้ะงั้นเดี๋ยวเฮียไปขายผลไม้อย่างอื่นก่อนนะจ๊ะ
อืม
ลูกค้าไม่กลับบ้านก่อนเหรอจ๊ะ
อ๋อไม่กลับค่ะ
ได้จ้ะ
ได้ชัวร์ใช่ไหมคะบ่ายโมง
ชัวร์จ้ะไม่เลทแน่นอนจ้ะ ฮัลโหลพี่บาว
ว่าไงลิน
เร็วๆหน่อยนะพอดีว่าลูกค้าเขายืนรอหน้าร้านเลยอะ
ตอนนี้พี่กำลังให้ทางสวนเขาเร่งเก็บให้อยู่เนี่ยน่าจะได้ไม่เกินบ่ายโมงแหละไม่เกินแน่นอน
โอเคโอเค
ยังไงก็บอกให้ลูกค้ารอหน่อยแล้วกัน
<laughs> จ้าจ้า แน่นอนจ้าลูกค้า นั่งเก้าอี้ไหมจ้าเดี๋ยวยกให้
ค่ะ เกือบไปแจ้งความแล้วเนาะ